เปิดมารายการหน่อยสัตว์
เปิดแล้ว
อาชาโดนะ
ออเซน
เอาเซนทำไม
ออเซนออนตา
โอชาโดดิเข็นผักออสตา
ออเซนออนตา
ผมเข็นผักครับผมไม่สนใจ
เออแล้วนี่มาทำอะไรแล้วเนี่ย
มากินข้าวครับ
กินข้าวพ่อเก็บขยะ
อ้าวทำไมคุณต้องหนาพ่อผมด้วยครับพ่อไม่ได้เก็บขยะให้หน่อย
อะไรนะ
เปม
ตะกร้อมึงอ่ะเก็บเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ยเก็บดิเก็บ เก็บ
ไม่เก็บ
เก็บไอ้สัส
ไม่เก็บ
เก็บ
มึงก็
ใช่เหรอ
มันคือผ้าที่พ่องแฟบมาแล้วพ่องก็เช็ดตรงๆ
ครับแฟบเหี้ยแชมแชมเบ้า แผล
น้ำเมาสีดำไหมเลอะถุง น้ำเมาแห่งปีศาจ
เก็บ เก็บ เก็บเก็บ
มึงก็เก็บดิ
เฮ้ยเก็บ เก็บเลยพวกมึงอ่ะ เก็บเลย
เอาขยะ
ขยะ
ไม่ใช่วอย
พระราชามีอันนี้ป่ะปากกาป่ะ
ฮะปากกา ราชามีปากกา
นี่ไงช่างกล้องมีปากกา
เฮ้ยช่างกล้องมีปากกา
เฮ้ยเฮ้ยโดโดเหรอ
ปากกาหน่อยยืมปากกาหน่อย
บอกเลย
เออยืม
ขยะพ่อไง
เอาทำไม หยุดนะนี่คือการปล้น
ไม่ลอยมันไก่สัตว์
โอ้เก็บให้ ไม่มีเล็บทำไมกูก็เก็บอ่ะ
เก็บคนดีไหมสักสองคนเนี่ย